เปลี่ยนเบ็ดก็ชีวิตก็เปลี่ยนด้วยนะ เออ สวย ยาวๆ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ นอนๆ เออ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย
แตกจริง
พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมขุนช้างโนหนึ่งนะพี่ วันนี้มากับเกมสาวถ้ำสาวถ้ำอ่ะเอออยากติดถ้ำหรือเปล่า ใครอยากติดถ้ำก็ตามมานะพี่นะ เออ วันนี้มากับทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะพี่ เออ ตีกลมๆแล้วกันนะ ไปพี่ ไม่รีรอรอช้าหรอก เออ สวย เข้าหรือเปล่า จะเข้าหรือเปล่า มิดอิ่มซิมเหมือนเธอไม่มีใจอ่ะ เออ เว้ย ไอ้ใครบอกว่าเข้าบ่อยวะ ไอ้เรามาเล่นทำไมไม่เข้าวะ หมุนให้สุดแล้วไปหยุดที่เติมใหม่อะครับ ลองเปลี่ยนเบ็ดดูดิ มันจะได้หรือเปล่า เออ สวย เออ เปลี่ยนเบ็ดก็ชีวิตก็เปลี่ยนด้วยนะ เออ สวย ยาวๆ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทอะครับ นอนๆ เออ แตกจริงว่ะ เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะ เอ้ย สกง scatter จะเข้าเลยเหรอ อย่างนั้นเราจะรออะไรกันรอ มาลุยกันต่อดิ เออ อย่าบอกนะจะฟงฟรีกงฟรีเกลือเนี่ยไอ้ขุนช้างนี่ก็เบื่อด้วยนะ รู้จักขุนช้างโนหนึ่งหรือเปล่าสาวถ้ำน่ะ เป็นไง ไอ้ขุนช้างอ่ะ มันบ่นนิดเดียวน่ะ ก็แตกยับยับต้องบ่นให้มันหน่อยนะสาวถ้ำน่ะเขาอยู่ในถ้ำนานไงเขาอาจจะหูไม่ดีไง เออจะเข้าอีกก็เข้าเลยนะ ไอเราก็นึกว่าจะเข้าเพิ่ม ขอได้ไหมไม้เนี้ยเออ สวย อยากแค่ขอ ไม้สุดท้ายแบบขอแบบจังๆจึงๆได้ไหมอ่ะเออ ก็ก็ได้อยู่นะเออได้มาพันเก้าเก้าสิบบาทอะครับ เฮ้ย เฮ้ย สองรอบติดเลยเหรอ มันจะเกินไปนะล่ะหัวหน้า จะรออะไรกันล่ะ ไปลุยกันต่อสิฮ่าฮ่า ขอโทษนะพี่ไอแป๊บ <coughs> เฮ้ย เออ เข้ามาอีกดิสกง scatter น่ะ ถ้าแน่ใจก็เข้ามาเลย <coughs> ได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาท บ้านฉันต้องได้ scatter บ้านฉันต้องได้ scatter เออ เออไม่มาเลยว่ะ ไม้นี้ขอได้ไหมอ่ะเออเออเอ้ยไม่ได้ว่ะ เป็นไง อีกสองไม้สุดท้ายอาจจะได้หรือเปล่าอ่ะวันนี้วันที่สิบสองแล้วด้วยอ่ะเออเอ้ยไม่ใช่ดิวันที่สิบเจ็ด ก็เมื่อวานก็หวยออกไปแล้วอ่ะเออ ใครที่ถูกหวยก็ <coughs> ดีใจด้วยนะพี่ๆนะ เออ <coughs> ไปยาวๆดูดี มันจะได้จริงหรือเปล่าอ่ะ เข้ามา ปั๊บ เว้ยไม่มาก็เปลี่ยนเบียดสิครับ เฮ้ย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  เทอร์โบไป <coughs> อ่ะเทอร์โบเลยแล้วกัน เออ สวย สวยงาม เออ เป็นไงครับเออ แตกแบบนี้พี่ขอ <coughs> สิบเข้ามา คิง เออ ก็หกเจ็ดแปดอะครับเมื่อกี้อะ <coughs> เออ ไหลยาวๆสวย เฮ้ย อาจารย์มาถงถงไถอะ ได้มาสามพันนะครับนอนหนอครับเออ เป็นไง แตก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 แบบงงๆอ่ะพี่ เป็นไง ถ้ามันไหลเข้าสู่แล้วมันไหลยาวๆอ่ะพี่ ก็บอกแล้วไอ้ขุนช้างมันของจริง ลองลองเปลี่ยนดูไหมอ่ะเออเผื่อมันจะเข้า เทอร์โบไปแล้วกัน <coughs> เป็นไงล่ะเทอร์โบอ่ะ กองบอกมาอาเทคเปิดก็โลกก็เปลี่ยนนะครับ เป็นไง เออ สวย เป็นไง หน่อหน่อหรือเปล่าอ่ะเออ พี่ๆคนไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเม้นต์เข้ามาอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะเออ เออให้ตายเถอะเข้าอีกแล้ว เออนั่งรอยาวๆสบายใจแล้วเนี่ย <coughs> จะจะฟงฟรีกงฟรีเกลือก็ก็เชิญนะ ไอ้ขุนช้างมันพอใจแล้ววันเนี้ย ได้มาสี่ได้สามร้อยสี่สิบสองบาท พอแล้วพี่วันเนี้ย ใครที่มาดูถึงตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลามาดูไอ้ขุนช้างโนหนึ่งอะครับเออ สำหรับวันนี้ไอ้ขุนช้างก็ต้องขอบลายลาลาแล้วนะแต่ว่าใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนให้ดูก็ เม้นกันเข้ามานะพี่นะ เม้นกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะเออวันนี้พอแล้ว กับทุนหนึ่งพันบาทพี่ๆว่าไงเล่นให้ดูเพื่อเป็นแบบ เอ้ยคิดคำไม่ออก <coughs> อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็พอนะเดี๋ยวจะหมดนะมีบ้านก็หมดบ้านมีรถก็หมดรถนะพี่นะ อันนี้วันนี้มันได้เฉยๆนะพี่นะวันที่ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ลงให้พี่ๆดูนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย